สวัสดีครับผมโปนัสพยากรณ์ เครื่องหมายก้นหอยใครก็ตามนะครับที่มีเครื่องหมายก้นหอยนะครับบนฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ตามเนินใดๆนะครับในของฝ่ามือก็มีอิทธิพลตามเนินนั้นๆครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีก้นหอยนะครับที่อยู่ ตรงเนินสุขนะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่มีก้นหอยอยู่ที่เนินสุขก็บ่งบอกถึงนะฮะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับ ชอบเสียงเพลงนะครับเป็นคนที่มีความสุนทรีนะครับเป็นนักดนตรีหรือนักกีฬาหรือคนที่รักธรรมชาตินะครับและรักความสวยงามนะครับตรงนี้นะครับ ครับผมต่อไปนะครับใครก็ตามนะครับที่มีก้นหอยนะครับสัญลักษณ์ก้นหอยที่ อังคารต่ำนะครับในส่วนของอังคารต่ำนี้นะครับจะอยู่โซนนี้นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีรูปก้นหอยนะครับอยู่ที่อังคารต่ำนะครับแสดงว่าท่านผู้นั้นจะเป็นคนที่มีความมุมานะความอดทนแต่ค่อนข้างจะกล้าแบบบ้าบิ่นบ้าบิ่นหน่อยนะครับมุทะลุดุดันนะครับยอมหักไม่ยอมงอชอบตีลำชอบตีลันฟันแทงนะครับเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการบู๊ล้างผลาญนะครับมีการเลือดตกยางออกนะครับชอบคนแบบนั้นเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับเป็นคนที่พูดจาโผงผางนะครับไม่ชอบที่จะพูดจาดีๆนะครับพูดจาไม่ค่อยเข้าหูคนนะครับ ครับและสัญลักษณ์ต่อไปนะครับก็ก้นหอยอีกนั่นแหละนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีรูปก้นหอยอยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับในบริเวณนี้เลยนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีรูปก้นหอยนะครับที่เกิดระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางแสดงว่าท่านผู้นั้นเป็นคนที่มีคุณธรรมครับเป็นคนที่มีความเมตตากรุณานะครับเป็นคนลักษณะมีความเป็นผู้นำสูงนะครับเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตได้ดีและเป็นคนที่บริหาร ชีวิตได้เก่งนะครับและเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างช่างคิดช่างตึกตองเป็นคนที่มีปัญญาเฉียบแหลมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนครับ ครับใครก็ตามนะครับที่มี รูปก้นหอยนะครับระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับนี่เลยครับ นะครับนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับใครก็ตามนะครับที่มีรูปก้นหอยนะครับแสดงว่าเป็นคนที่มากความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจการงานหลายแขนงนะครับรู้จักแยกแยะในลักษณะงานนะครับเป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจได้ดีนะครับเป็นคนที่เงินทองไหลมาเทมานะครับตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับใครก็ตามนะครับที่มีก้นหอยนะครับอยู่ระหว่างนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับนะตรงนี้ครับ นะครับก็จะเป็นคนที่ มีความที่เป็นคนที่มีมากความสามารถนะครับเป็นคนบุคคลที่ เจรจาดีนะครับและเป็นคนที่มีวาทศิลป์สูงนะครับเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาการพูดคำจาของเขานะครับจะเป็นคนที่เป็นพูดจาเป็นเงินเป็นทองนะครับพูดจาแล้วมีคนให้การ สนับสนุนพูดจาแล้วมีคนให้การเชื่อถือนะครับถือได้ว่าเป็นนักการทูตหรือเป็นนักขายประกันหรือในส่วนของนักการเมืองก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะครับ และเพื่อนสมาชิกล่ะครับใครที่มีสัญลักษณ์นะครับ ก้นหอยบนฝ่ามือ มีตรงไหนจุดไหนเนินไหนนะครับพิมพ์มาแล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ โปรมนัสมีนะครับ คำตอบนะครับว่าความหมายของก้นหอยที่อยู่ตามเนินต่างๆบนฝ่ามือนะครับอาจารย์มนัสก็ยินดีที่จะหาข้อมูลนะครับแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเรามาเล่าแล้วเราก็มาแชร์กันในเรื่องของก้นหอยบนฝ่ามือครับสวัสดีครับ